สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสที่โชคดีมากๆกินกาแฟแลเมืองลุงได้พบกับอดีตเกษตรคนดังของพัทลุงคือเกษตรผมปองมากช่วยสวัสดีครับคุณสมปองครับ
มากช่วย สวัสดีครับคุณพี่อภัยคงมานนท์หลายวันแล้วไม่ได้เจอกัน
ใช
วัน่นี้มาเยี่ยม น้องหลวงสุรพลจันขาวซึ่งอุปสมบท อยู่ที่วัดโพธิ์ตำนานคิดถึงก็ได้มาเยี่ยมถามตาสุขสุขดิบความ สุขภาพอนามัยนั่งอยู่สักพักหนึ่งประมาณสัก 12-15 นาที มี พี่น้องสองคนขับรถมา เจอปั๊บก็ น้องหลวงสุรพลว่าไกลก็ผมว่า พี่ไปคงมานนท์หลายวันแล้วไม่ได้เจอกันแต่มาวันนี้ก็ได้มี นวัตกรรมใหม่นะ กินกาแฟอะไรเมืองลุง
ครับผมจะคุยกันกินกาแฟแลเมืองลุงคือเป็นเจ้าของตำนานเรื่องกลองพรกที่เคยทำร่วมกันมาในอดีตนะครับและต่อไปจะคิดว่าจะ คุยขึ้นมาใหม่เรื่องกลองพรกให้เด็กๆได้โอกาสตีกันแข่งกันในวันที่เท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวก็คุยกันนิดหน่อยซึ่งเกษตรสมปองนี้ก็ได้ทำเรื่องการแข่งขันกลองพรกและก็ขยายกลองพรกมาหลายปีและตอนหลังๆก็ได้ยุติกันไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่จะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ นะครับเมื่อได้มาเจอจนกว่าเราจะได้มีคนรุ่นหลังได้ต่อยอดให้เราเรื่องกลองพรกครับและคุยกันเรื่องที่มาของกลองพรกหน่อยครับ
ขอบคุณครับคุณพี่อภัยคงมานนท์สำหรับกลองพลุก มันเป็นตำจากกะลามะพร้าวใช้หนังวัว เสร็จแล้วก็ ตอนแรกเราก็เจอโพนก็มีการแข่งขันโพนที่พัทลุงช่วงนั้นก็แข่งที่สี่แยกเอเชียโดยท่านอาจารย์โกศลชูช่วยผอ.กศน.พัทลุงและก็อาจารย์ประจวบเป็นน้อย หลังจากนั้นก็มาตีที่หน้าโรงพยาบาลพัทลุงสารกลางแต่ว่ามันหนวกหูผู้ป่วยแล้วก็เลื่อนไปที่หลายๆที่สุดท้ายก็มาอยู่ที่หน้าเทศบาลเมืองพัทลุงปัจจุบันนี้ปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงก็รับไปนะครับไอ้นั้นเขาเรียกว่าจะร้อยพัน แม้นหมื่นเสียงตะโกนหรือจะสู้เสียงแก่งโพนที่เมืองลุงอาจจะเป็นมรดกโลกในอนาคตเหมือนมาโดราหรือควายทะเลน้อยพนังตุงก็ได้แต่สำหรับกลองพลุกนี้ก็ตีกันที่ห้วยไก่ตำบลปลางหมู่ตีที่ตะแพนตีกลองพลุกกันที่
เหม็น
บ้านหวังและตีกันที่หนองโต๊ะปานทุ่งกึ่งหนังก็มีการแข่งขันมีข้าวต้มมีรางวัลมากมายผมบอกว่าผมไม่เคยยึดผมจะเอากลองพลุกไปตีที่ในเมืองผมก็ไปตีที่หน้าโรงเรียน พาณิชยการพัทลุงแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นโรงเรียน เวียนนาศึกษามูลนิธิก็มีอาจารย์กิติศักดิ์จูสงเป็นสปอนเซอร์ในวันนั้นหลังจากนั้นท่านสุธรศรีโยธาปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วผู้สินไพศาลสินก็ออกแถลงข่าวเอากองพลกไป60 ลูก 6,000 บาท ไปที่กรุงเทพแถลงข่าวก็
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องกลองพรกกันต่อนะครับเรื่องกลองพรกนี่เป็นเรื่องราวของเด็กๆที่จริงเขาผมศึกษาประวัติมาตั้งแต่ในอดีตบอกว่าเด็กมันร้องที่จะเล่น กลองใหญ่แต่ว่ากลองใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไม่ให้เล่นก็เลยทำกลองพรกกันมาที่จริงประวัติของกลองพรกเนี่ยผมทำไว้ใน
ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
YouTube แล้วท่านลองไปค้นหาดูนะครับแต่ตอนนี้เรามาคิดว่ากลองพรกจะกลับมาเป็น โมเดิร์นของพัทลุงอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นน่าคิดว่าพัทลุงเรานี่มีสิ่งอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่มากในอดีตแต่คนรุ่นหลังก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเท่าที่ควรก็เลยจับข้อนี้ขึ้นมาในฐานะที่เกษตรพงศ์ก็ยังอยู่ที่เป็นคนที่บุกเบิกเรื่องกลองพรกนะครับ ครับเอาต่อนะครับท่านเกษตรครับ
ขอบคุณครับคุณพี่อภัยกุมานนท์ เมื่อสิ้นเสียงโพนในวันลักพระออกพรรษาเสียงกลองพลกจะดังขึ้นเสียงกลองพลกก็จะไปสิ้นสุดในวันเพ็ญเดือน12สุดท้ายท่านกุศินไปรันศิลก็ได้มาแข่งที่หน้าโรงเรียนจุงหัวที่เมืองเสกักผมก็ต้มข้าวต้มไปแล้วก็ครูโรงเรียนเทศบาลเป็นกรรมการและให้ชุมชนทุ่งหนังเป็นพี่เลี้ยงก็มาหยุดจากไปเมื่อที่ว่าคนเก่าๆก็หยุดหมด ฉะนั้นเมื่อคุณพี่อภัยคงมานนท์จะได้นำเสนอกองพลุกรื้อฟื้นมาซึ่งเป็นสมบัติของชุมชนตั้งแต่เราไม่เกิดก็ผมจะให้พี่ไปเนี่ยไปติดต่อ คุณมณชัยปริงอรุณซึ่งเป็นหลานของภรรยาอยู่ในเมืองเนี่ย
ครับ
เขาก็มีพลังที่เครือข่ายได้แล้วน้องหลานนงซึ่งเป็นนักการอยู่ที่บ้านตุงอือหนังตรงนั้นก็มีกวนกะละแมด้วยนะครับกวนยาหนมด้วยแล้วไปที่หวังแล้วไปที่
ใช่ ครับ
ตะแพนแล้วไปหนองโตปานแล้วไปห้วยไก่แหลมยางตำบลปลางหมู่
ครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็จะได้เพิ่มเติมต่อไปในประเด็นที่พี่เอาไปจะเจาะลึกในรายการ กินกาแฟแลเมืองลุงในประเด็นของกองพลกขอบคุณไว้ในประเด็นนี้ก่อนนะครับพี่ไปครับ
ครับขอบคุณครับ